พี่น้องเอ๋ย ฮีตสิบสองของพระเจ้าพากันจื่อจำเอา อย่าสิมัวเมาหลง พุทธองค์ก็ยังเว้า ศาสนาจวนเข้าสองพันฟ้าสิลั่นเมืองสวรรค์สิกลายเป็นป่าช้าพญาบ้านสิลักหนี ตลอดทุกมื้อนี้ผีป่าเหี่ยวเลี้ยวกันเมืองสวรรค์สิกลายเป็นสนามรบครบปีสิมาจอตกปีจอมานี่ยังจักปีละเจ้าว่า ตรงกับศาสนาพุทธกาลอ่านอ้างว่างไว้ทอใดปีไก่ใกล้ใกล้เราไปจอกุนหมุนพ่อปานกังหันปันป่วนคนเอาคนสิไหลมาเข้าจอกับกุนคนสิบุญพ่อปั่นเสียนเขาปุ่นคนสิบุญวุ่นกันศาสนาจอจันมันสิแม่นจริงไหมใกล้สิถึงพญาธรรมผู้สินำมาล่างสิมาทางเปลวฟ้าหอมาให้คนเบิงเพิ่นสิถือเอาเขิงมาฮอนเอาผู้หูถ้าดูถอนหมู่เฮาห้าร้อยแปดเก้าเขาบังร้อยพรรษาสิมาทำสงครามนอพระธรรมสิมาคำพากันจำศีลหาภาวนาไว้แหน่เด้อคุณพ่อคุณแม่เทิงตักบาตรและหยาดน้ำซ้ำพ่อพระเมตไตร